กับเรื่องมายาสรุป
หลายอย่าง
ค่ะ
แล้วในกรณีของพี่แซม
แซมเป็น
ค่ะ
ยังไงบ้างครับ
ก็คือมายาตอนนี้จริงๆก็คือใกล้จะปิดกล้องแต่ว่าซีนของ
ใช่
พี่แซมหมดแล้วนะคะจริงๆ ตอนท้ายๆอะค่ะมันจะเหลือซีนท้ายที่พี่แซมต้องขับรถแล้วแบบรถระเบิดไฟลุกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราจะต้องถ่ายกันในช่วงที่มีเรื่องราวเหตุการณ์อะไรพอดีเลย ก็เลยไม่เป็นไรค่ะพอดีเราสามารถถ่ายได้โดยใช้เป็น stand in ใช้เป็นแบบการถ่ายเทคนิคทางการถ่ายทำไปก็เลยทำให้ทางพี่แซมก็สามารถปิดตัวแบบหมด ครบได้แล้วก็แต่ตัวซีรีส์เองอาจจะน่าจะเหลืออีกนิดหน่อย
นิดหน่อยครับอีกไม่กี่คิว
นิดหน่อยค่ะ ค่ะ
จะได้รับผล
เออ
กระทบหรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมคะจากข่าว
คือต้องบอกอย่างนี้ค่ะอย่างที่พี่เอสให้สัมภาษณ์ไปวันก่อนว่า บังเอิญซีรีส์เรื่องนี้เป็นงานที่เรารับจ้างผลิต นะคะแล้วการรับจ้างผลิตหมายความว่าก่อนหน้านี้มันมีการตกลงมีการเซ็นสัญญากันกับทางแอปพลิเคชันที่เรารับจ้างผลิต นะคะว่าละครเรื่องนี้จะมีใครเล่นบ้างอะไรต่างๆนานาใดๆซึ่งตอนนี้หน้าที่ของเชนก็คือทำให้ถูกต้องครบถ้วนตามสัญญาที่ได้ทำไว้กับแอปพลิเคชันนะคะส่วนการที่ จะพิจารณาเรื่องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมหรือจะ on air เมื่อไหร่อะไรนั้นต้องเป็นของทาง ผู้ลงทุนหรือเจ้าของงานค่ะ
ก็คือเรื่องนี้ทางเชมไม่ได้ลงทุนเองทั้งหมด
เรามีหน้าที่ในการ ใช่ค่ะเป็นงานรับจ้างผลิตค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีหน้าที่ในการทำให้ครบถ้วน
ใช่ครับ ครับ แล้วก็ส่งมอบงาน
ค่ะ
ตรงนี้เรามีสัญญากับนักแสดงอะไรไหมคะ
ปกติการทำงานก็จะมีสัญญากับนักแสดงทุกเรื่องอยู่แล้วอะค่ะ
ก็จะเป็นสัญญาว่าจ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นสัญญาว่าจ้าง
จริงๆในเงื่อนไขของสัญญามีพูดถึงเรื่องของการทำอะไรที่มันผิดหรือว่าต่างๆเหล่านี้ไหมครับ
ไม่น่าจะไม่มี
น่าจะไม่มี
น่าจะไม่มีค่ะเป็นเรื่องสัญญาว่า
น่าจะไม่มีครับ สาระสำคัญ
บริษัทเรา ทำแล้วก็มีหน้าที่ในการทำงานครบถ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่อง
ว่าจ้าง
budget ค่าตัวอะไรตรงนั้นมากกว่าค่ะ
อย่างฉากสุดท้ายที่พี่แซมมาถ่ายคือซีนไหนครับผม
ครับ
อุ้ยจำไม่ได้แล้วอะ
โอ้ย ถ้าถามพี่ก่อนพี่จะเจ๊ได้พี่จำไม่ได้
ไม่ได้ทำการบ้านมา
พี่จำไม่ได้จริง
มันไม่ใช่ซีนงานเลี้ยงวันนั้นใช่ไหมครับผม
ๆวันไหนนะ
วันที่พี่แซมให้ความครั้งแรกใช่เพราะมันจะ
ใช่ปะไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
มีหลังจากนั้นอีก
ค่ะไม่ใช่ค่ะ
อืม
แล้วทางแอปพลิเคชันได้มีการ
หลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์ข่าวของเมื่อวาน
ติดต่อกลับมาไหมคะว่าเราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง
คือยังไม่ได้มีการคุยกันนะคะแต่ว่าต้องเข้าใจว่าตอนนี้ซีรีส์ ยังถ่ายไม่เสร็จ กว่าจะถ่ายเสร็จแล้วก็ยังมีเรื่องของงาน post production อีกซึ่งอีกจะหลายเดือน
Post Production
อ่า
งั้นมันคงกว่าจะสำเร็จสมบูรณ์นั้นก็คงอย่างน้อยๆก็คงอีกสัก 5-6 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น เข้าใจว่าทางแอปพลิเคชันเองก็คงยังไม่แน่ใจว่าจะยังไงแต่เพียงแต่ว่า ถ้าพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนตัวหรืออะไรใดๆมันทำไม่ได้แล้วแหละเพราะว่ามันถ่ายไปจบครบถ้วนกระบวนความแล้วนะคะ ก็คงอยู่ที่ น่าจะอีกหลายเดือนนะคะว่างานจะ finish ได้
มันจะมีปัญหามีผลกระทบอะไรไหมพี่ฉอดจากปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย
ไม่แน่ใจค่ะอันนี้ค่อนข้างเป็นเรื่องละเอียดอ่อนซึ่งเราคงจะ ทำนายอะไรยากหรือคิดแทนยากเพราะว่าเราก็ไม่รู้นะคะว่าเดี๋ยวจะมีอะไรเกิดขึ้นยังไงอีกอะไรเงี้ยทุกวันนี้ก็ เท่าที่ติดตามข่าวก็วันต่อวันกันอยู่ ค่ะ
นี่แสดงว่าทางเราก็ยังไม่ได้มี
แผนสองหรือว่าสิ่งที่จะต้องคิดเผื่อไว้
คงไม่ได้มีแผนสองอะไรเพราะว่าเชนก็จะทำหน้าที่ของเราครบถ้วน สรุปจบครบถ้วนแล้วก็คือการส่งงานในอีก
ตามสัญญา
5-6 เดือนหน้าตามสัญญาค่ะ
อืม
ถ้าสมมติ
มัน
ถ้าสมมุติว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงว่าทางแอปพลิเคชันอาจจะยุติการ on air หรืออะไรอย่างนี้จะมีผลกระทบ
อ๋ออันนั้นต้องแล้วแต่เขาละค่ะ
อืม
กับทางเชน
มีความกับทางเชน
ไม่มีค่ะเพราะว่าเราทำงานเสร็จ
ครับ
เรา
งานของเราเสร็จ
คือผู้
อ๋อ
เรียบร้อยแล้ว
รับจ้าง
ครับ
ค่ะใช่ใช่
แต่ถ้าก็ว่ามีการที่ว่าดำเนินการที่จะต้อง on air ต่อเลยมันจะไม่มีเรื่องของการ PR นั่นนี่อยู่ในความรับผิดชอบของเชนไหมฮะ
คือปกติงานรับจ้างผลิตก็จะมีเราก็อาจจะมีช่วยโปรโมทบ้างอะไรบ้างตามสมควรแต่ว่าไม่ได้อยู่ในกติกาไม่ได้อยู่ในสัญญาค่ะ
อืม ใช่
ค่ะ
คือไม่ได้มีความกังวลว่าถือว่าถ้าเกิดว่าสุดท้ายถ้าเชนจะต้องมานั่งทำหน้าที่ PR ซีรีส์ละครเรื่องนี้แล้วเราจะดำเนินการประชาสัมพันธ์ยังไงหรืออะไรเงี้ย
บังเอิญมันยังอีกนานมาก
อืม
นะคะพี่ว่าเราคงคาดเดายากเหมือนกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอีกตั้งครึ่งปีน่าจะประมาณครึ่งปีกว่างานจะ finish ได้
อ่าฮะ
หากสมมุติทางแอปพลิเคชันให้ทางเชนมีการปรับเปลี่ยนอะไร
ครับ
ค่ะ
เงี้ยจะมีผลกระทบกับการ
อือฮึ
เอาก็แปลว่าเริ่มต้นใหม่
ทำงาน
อืม
<laughs> เพราะตอน
ก็ต้องทำใหม่เลย
นี้ซีรีส์เราถ่ายจบไปแล้วไงคะ
เดี๋ยวก็ อ๋อก็คือเกือบร้อยแล้วหมายถึงถ้าใน
ใช่ใช่
เหลือ
กระบวนการ
ใช่ใช่
อีกน่าจะเหลืออีกสักคิวสองคิว
ถ่ายทำ
ที่
มั้งคะก็จะจบแล้วค่ะ
แค่นั้นเองครับเดี๋ยวก็ใกล้ปิดกล้องแล้วครับ
หลังจากนี้ก็คือเป็นกระบวนการตัดต่อแล้วก็
ตัดต่อ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ใช่ครับ
คือถ้ามีการเปลี่ยนแปลงตอนนี้คือเท่ากับว่าเริ่มนับหนึ่งใหม่ทุกอย่างถูกไหมคะ
ก็ใช่ก็ถ้าจะต้องถ่ายใหม่ก็ต้องถ่ายใหม่
ใช่
เพราะทั้งหมดทั้งมวลอำนาจการตัดสินใจจะอยู่ที่แอปพลิเคชัน
จะอยู่ที่เจ้าของงานค่ะไม่ใช่เราค่ะ
ครับ
อย่างนักแสดงคนอื่นๆมีโอกาสได้มาพูดคุยเรื่องนี้กับทาง
ยังไม่ได้คุยอะไรกับใครเลยค่ะยังไม่มีเวลาได้คุยเลยมัวแต่ยุ่งๆกันอยู่ค่ะ
ยังไม่มีเลยแต่พี่ก็ยุ่งๆอยู่แถวนี้ ครับ
จริงๆเราจะสร้างความสบายใจให้กับนักแสดงคนอื่นๆยังไงบ้าง
พี่เข้าใจว่าณวันนี้ทุกคนก็ เข้าใจสถานการณ์ทุกอย่าง นะคะก็ ส่วนใหญ่ก็โตๆกันหมดแล้วก็เข้าใจอะ
อ่าฮะ
อืม
อ่าฮะ
ค่ะพี่ว่าอาจจะไม่ต้องช่วยเหลืออะไรคือทุกคนก็รู้หน้าที่ของตัวเองแล้วก็พี่เชื่อว่าทุกคนก็คงตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอยู่
ทุกคนก็ ใช่
แต่ว่าจริงๆตอนนี้ในส่วนของพี่ฉอด-พี่เอสไม่ได้กังวลกับ สิ่งที่มันอาจเป็นปัญหาเฉพาะหน้าที่เราอาจจะต้องแก้ไขในอนาคต
อืม
มันอาจจะไม่ใช่ปัญหาของพวกเรา
มัน เออ
<laughs> เอาจริงเอาจริงๆ
<laughs> ฟัง ดู
จริงๆเอาจริง
เอาจริงๆอาจจะฟังดูไม่ค่อยดีแต่ว่าจริงๆอาจจะไม่ใช่ปัญหาของพวกเราเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าเราปฏิบัติตามสัญญาเรียบร้อยครบถ้วนแล้วแต่เพียงแต่ว่าก็ไม่แน่ว่าทาง
ฟังดูเออ ใช่
เจ้าของจะแบบอยากจะทำอะไรไหมหรืออันนี้ต้องอยู่ที่การตัดสินใจของทางโน้นล่ะ
อืม ใช่
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ